สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะทีมงาน Racetech ของเรานะคะมาบุกถึงบางแสนดินแดนรถซิ่ง แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ด้านหน้าร้าน Top Power Service นะคะ สาขาบางแสนค่ะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูทางด้านใน เพราะว่าร้านนี้ค่ะ ก็แน่นอนแหละว่าเขาเป็นตัวแทนของผ้าเบรก Racetech กันอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ด้านในร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่ด้านข้างของเราเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ แล้วก็ร้านอะไรคะวันนี้ที่เราอยู่กัน
ผมเอรังสิตเฟื่องเพียรนะครับ อยู่ที่ร้าน Top Power Service บางแสนชลบุรีครับ เป็นผู้บริหารอยู่ที่นี่ครับ
นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทีมงานของ Racetech เนี่ยมาถึงที่แล้วนะคะ อยากจะมาคุยกับพี่เอสักนิดหนึ่งว่าทำไมพี่เอถึงเลือกเป็นตัวแทนกับทาง Racetech คะ
ก่อนอื่นเลยร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชำนาญเรื่องระบบช่วงล่างแล้วก็เบรกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัว Racetech เนี่ยก่อนที่เราจะเอามาจำหน่ายเราก็จะมีการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ดูแหล่งที่มา
อ๋อ ค่ะ
คุณภาพสินค้านะครับจากทางผู้ผลิตมาก็เห็นถึงความมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ในช่วงเวลาเศรษฐกิจแบบนี้เลยครับ
อ่า ถูกต้องก็คือราคาแบบว่าพอที่จะแบบลูกค้ามีกำลังที่จะซื้อกำลังที่จะติดตั้งด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ราคาเหมาะสมมากนะถือว่าราคาเหมาะสมมากครับสำหรับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยครับ
อ่า ค่ะแล้วพี่เอเป็นตัวแทนกับทาง Racetech มานานแค่ไหนหรอคะ
อ๋อตั้งแต่เขาเปิดตลาดมาเลยนะก็ประมาณ
อ่าเป็นยุคบุกเบิก
3-4เดือนแรกๆเลย
ค่ะ
แรกๆเลยก็ดูมีการเห็นเขา test รีวิวต่างๆแล้วเราก็เลยอ่ะติดต่อทาง
ค่ะ
Racetech เข้าไปว่าเออเนี่ยเราสนใจเอาสินค้า
อ๋อ
product ตัวเนี้ยเข้ามาประจำการที่ร้านนะเอาไว้ตอบโจทย์ลูกค้าในหลายๆกลุ่มในหลายๆราคาแล้วก็ในหลายๆการใช้งานของลูกค้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้พี่เอพูดถึงในเรื่องของลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วแล้วก็หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งไปอะค่ะลูกค้ามี
อือหือ ครับ
feedback หรือว่าเขาได้มีการตอบรับกับพี่เอยังไงบ้างคะพอได้ใช้ผ้าเบรกของ Racetech ของเรา
โอเคครับอย่างนี้ครับหลังจากติดตั้งให้ลูกค้าแล้วโดยส่วนใหญ่เลยเราจะอธิบายกับลูกค้าให้รับทราบก่อนว่าผ้าเบรกทาง
ค่ะ ค่ะ
Racetech นะครับแล้วก็จานเบรกที่เซตมาเนี่ย
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ performance ที่สูงกว่าปกตินะครับเนื่องจากจานเนี่ยจะมีการทนความร้อนสูงถึงประมาณ
อ่า
650-700 องศานะครับตามสเปคของเขาเลย
โอ้ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับรถที่คนขับเร็วนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
หรือจากรถบ้านที่เดินทางไกลบ่อยๆรถมีโหลดมีสัมภาระ
ค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มถ้าเป็นพวกรถออฟโรดแล้วก็ PPV เนี่ยอันนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าได้มากแล้วก็
ค่ะ
หลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าทุกคนก็คือว้าวนะ
ว้าวใช่ไหม
สัมผัสแรกเลยพอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ลอง test เราจะมีการ test run-in กับลูกค้าให้
อ๋อมีแบบว่าการให้ลงพื้นที่จริงก็คือให้ใช้งานจริงเลย
test ใช่ลองขับ test เลย test เลยว่าแตกต่างไหมทุกคนก็โอ้โหพี่เบรกดีเบรกอยู่เลยคือแตกต่างชัดเจนกับกว่าผ้าเบรกเดิมติดรถเลยเยอะตรงนี้ครับเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ดีมาก นะคะก็คือเขาสัมผัสเองได้เลยหลังจากหลังติดตั้งไป
สัมผัสเองได้ ใช่
ทีนี้ถ้าพูดถึงตัวของพี่เอบ้างพี่เอชอบอะไรในตัวของผ้าเบรก
ครับ
Racetech คะ
อันดับแรกอย่างที่บอกคือหนึ่งผมจะต้องดูตัว
ค่ะ
Product สินค้าที่มีคุณภาพเราถึงจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในร้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราได้พูดคุยกับทางน้องๆและทางผู้บริหารของทาง Racetech แล้วเนี่ยโอ้สินค้าตัวนี้เนี่ยทดสอบในสนามแข่งด้วยและทางตัวผู้บริหารเองเขาก็เป็นนักแข่งรถอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำให้เรามีการ เราทำให้เราเกิดความมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจมากแล้วเราก็สามารถที่จะผลักดันหรือบอกต่อสินค้าตัวนี้ให้กับลูกค้าอีกหลายๆคนที่ต้องการประสิทธิภาพที่มันเหนือกว่าจานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกแบบติดรถตรงนี้
ก็คือเหมือนผู้บริหารของเรามีการใช้เองด้วยพี่เอเลยมั่นใจที่จะแบบว่ากล้าบอกต่อด้วย
ใช่ใช่ใช่ test ทดสอบใช่เราจะ test ทดสอบทุกครั้งครับสินค้า
อ่า
product ทุกอย่างที่จะมาใช้ในร้านเราจะต้อง test และทดสอบทุกครั้งก่อนเอามาจัดจำหน่าย
แปลว่าพี่เอก็คือส่วนตัวเนี่ยมีการติดตั้งก่อนที่จะมีการไปให้ลูกค้าติดตั้งด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ตัวนี้ติดตั้งอยู่
ก็คือทำให้เราแบบว่ามั่นใจมากกว่าเดิมจากที่มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจกว่าเดิม
ใช่
นะคะกล้าที่จะบอกต่อ
ใช่ครับ อือฮึ
ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าพี่เออยากจะบอกกับใครก็แล้วแต่ค่ะที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของผ้าเบรกจานเบรกเนี้ยค่ะคืออยากถ้าหากว่าเขาอะอยากจะใส่ Racetech อยากจะแนะนำเขายังไงบ้าง
อือหือ อันดับแรกเลยอย่างที่บอกก็คือเราต้องแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะโปรโมชั่นของเขาอะมาแรงตั้งแต่เปิดตัวเลยนะ
ค่ะ อ่า
โอ้ราคาแบบโอ้โห7,000กว่า8,000กว่า9,000กว่า โดยที่ได้ทั้งจานเบรกพร้อมผ้าเบรกแล้วยังมีโปรโมชั่นเขาแถมน้ำมันเบรกให้ด้วยอะเราก็แบบ
ค่ะค่ะ โอ้โห
โอ้โหไม่มีใครให้ได้มากกว่านี้แล้วนะไม่มีค่ายไหน
ครบเลยใช่ไหม ค่ะ อ่า
ให้ได้มากกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมที่พี่เอตัดสินใจ
ใช่
ใช่ไหม
คือโปรโมชั่นเนี่ยเราต้องให้ถึงผู้บริโภคด้วยแต่ส่วนตัวถามว่าชอบไหม
ค่ะ
คุณภาพเป็นตัว warranty
ค่ะ
ผู้บริหารเป็นนักแข่งรถ อันนี้เป็นตัว warranty แล้ว
ค่ะ
สินค้า product ออกมาคุณภาพสูงก็ warranty แล้ว
ค่ะ
และชื่อชั้น
อ่า
product เนี่ยไม่น่าเป็นสองรองใครแน่นอนณเวลานี้เลยครับ
อ่า ใช่นะคะทีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะมาเปลี่ยนคือสามารถมาได้ที่พี่เอเลย
ใช่ครับใช่เรามีพร้อมเกือบทุกรุ่นเลยที่เป็นรถกระบะรถ PPV พวกนี้นะครับครับพร้อมเกือบทุกรุ่น
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอฝาก